สวัสดี FC และสมาชิกของช่องทีเด็ดทอมมี่ทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับและผลงานในกลุ่มครอบครัวของเราเมื่อคืนนี้นะครับก็เป็นไปตามคาดนะครับสำหรับตัวเน้น VIP ของเรานะครับให้แนวทางไปที่ญี่ปุ่นนะครับและญี่ปุ่นนะครับเอาชนะพม่าได้5-0บินนี้บวกครึ่งนะครับส่วนตัวเน้นตัวอื่นๆนะครับที่ให้ไว้นะครับบวกเต็มข้อไป2ขาดทุนไป1นะครับส่วนชุดโครงการของเราเนี่ยไม่ทำให้ผิดหวังนะครับแต่กันกระจุยกระจายนะครับสรุปแล้วนะครับบิน VIP ที่ให้ไว้ทั้งหมดนะครับหักลบกำไรกันแล้วนะครับยังทำกำไรให้พี่ๆภายในกลุ่มกันอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับบิน VIP นะครับสำหรับพี่ๆสายบอลสดภายในกลุ่มของผมนะครับผมยังพาพี่ๆรันกันต่อเนื่องนะครับพาพี่ๆบวกจุกๆกันทุกวันนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับที่สนใจนะครับอยากเข้าร่วมครอบครัวเดียวกันนะครับเข้าไปในแอปสีเขียวใส่แอดนำหน้าพิมพ์ L 3ตัว 7 3ตัวนะครับหรือสแกน QR code ที่หน้าจอนะครับหรือพี่ๆท่านใดนะครับที่แอดไม่เป็นนะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับมาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับฟุตบอลในค่ำคืนนี้นะครับวันเสาร์ที่ 8 มิถุนายนนะครับมาจัดหนักจัดเต็มกันเหมือนเดิม7คู่เน้นๆนะครับและสำหรับในคู่แรกนะครับฮังการีเจอกับอิสราเอลนะครับคู่นี้มีกิจกรรมนะครับร่วมทายสกอร์กันได้เหมือนเดิมนะครับใครที่ตอบถูกนะครับแอดเข้ามารับของรางวัลกันได้นะครับคู่ที่2สวีเดนเจอกับเซอร์เบียคู่ที่3โปรตุเกสเจอกับโครเอเชียคู่ที่4เดนมาร์กเจอกับนอร์เวย์คู่ที่5เบลเยียมเจอกับลักเซมเบิร์กคู่ที่6สเปนเจอกับไอร์แลนด์เหนือส่วนคู่สุดท้ายเม็กซิโกเจอกับบราซิลนะครับ ก่อนที่จะไปฟังบทวิเคราะห์ฝากพี่ๆกดไลค์คลิปนี้กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปขอขอบคุณล่วงหน้านะครับไปลุยกันที่คู่แรกในศึกกระชับมิตรทีมชาตินะครับเป็นคู่ระหว่างฮังการีเปิดบ้านเจอกับอิสราเอลนะครับคู่นี้จะลงเตะกันตอน 5 ทุ่มส่วน Head to Head ของคู่นี้นะครับเจอกันมา2นัดนะครับแต่ต้องย้อนไปไกลถึงปี 2012 ถึงปี 2009 เลยนะครับและเป็นอิสราเอลเนี่ยที่เอาชนะฮังการีไปได้1นัดนะครับและเสมอกันไป1นัดนะครับในนัดล่าสุดเนี่ยเสมอกันไป 1-1 นะครับส่วนแฮนดิแคปใน2นัดหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับเป็นอิสราเอลนะครับที่ทำเงินไปได้ทั้ง2นัดจบเกมต่ำไป2นะครับมาดูที่ฟอร์ม5นัดหลังสุดของฮังการีนะครับเอาชนะคู่แข่งได้3นัดเสมอไป1นัดแพ้ไป1นัดนะครับนัดล่าสุดเนี่ยฮังการีนะครับออกไปเยือนไอร์แลนด์นะครับแพ้กับไอร์แลนด์ไป2-1ส่วนแฮนดิแคปใน5นัดหลังสุดของฮังการีนะครับทำเงินจากคู่แข่งได้3นัดเสียไป2นัดจบเกมสูงไป3จบเกมต่ำไป2มาดูที่ฟอร์ม5นัดหลังสุดของอิสราเอลนะครับเอาชนะคู่แข่งได้1นัดเสมอไป1นัดแพ้ไป3นัดนะครับนัดล่าสุดนะครับอิสราเอลนะครับเปิดบ้านเจอกับไอร์แลนด์นะครับแพ้กับไอร์แลนด์ไป4-1ส่วนแฮนดิแคปใน5นัดหลังสุดของอิสราเอลนะครับทำเงินจากคู่แข่งได้2นัดเสียไป3นัดจบเกมสูงไป2จบเกมต่ำไป3ส่วนราคาแฮนดิแคปในค่ำคืนนี้ก่อนไหลราคาบนนะครับเปิดมาให้เจ้าบ้านฮังการีเป็นต่ออยู่ที่1ลูกราคา2เปิดมาให้ 0.5-1 นะครับ สูงต่ำกำแพงราคาบนเปิดมาให้ 2.5 ราคา 2 เปิดมาให้ 2.5-3 นะครับส่วนสภาพความพร้อมนะครับเจ้าบ้านฮังการีนะครับนัดล่าสุดของลูกทีมมาโกรอสซี่นะครับเพิ่งเสียท่าแพ้ให้กับคู่แข่งนะครับนับเป็นว่าการแพ้หนแรกในรอบ 10 นัดเลยก็ว่าได้นะครับจึงทำให้เกมนี้นะครับโปรแกรมอุ่นเครื่องเนี่ยที่เราจะได้เห็นนะครับแข้งอย่างเดนิสดีบุสนะครับผู้รักษาประตูนะครับแล้วก็บาตอนบารอสนะครับกองหลังนะครับแล้วก็เอนเดสบอสกานะครับคอลัมสไตล์นะครับกองกลางและจะปิดท้ายที่ลาสโลเคลเฮลเลอร์นะครับมิดฟิลด์ตัวรุกนะครับที่นัดล่าสุดเนี่ยต่างนั่งเป็นสำรองนะครับลุ้นออกสตาร์ทเป็นตัวจริงทั้งหมดในวันนี้นะครับในขณะที่จุดศูนย์กลางเนี่ยการสร้างสรรค์เกมรุกนะครับคงหนีไม่พ้นดอมินิกโซบอสไลนะครับห้องเครื่องจากลิเวอร์พูลนะครับคอยกำหนดทิศทางให้กับทีมนะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนอิสราเอลนะครับด้วยสถานการณ์ความไม่สงบนะครับทำให้ลูกทีมของอารอนฮาซันนะครับไม่มีคิวลงเตะนานกว่า 3 เดือนเลยทีเดียวนะครับแถมการเรียกตัวนักเตะนะครับยังขาด key man หลักสำคัญด้วยนะครับทั้งมาโนซาโลมอนนะครับชอนไวชมันนะครับต่างไม่มีชื่อในทีมชุดนี้นะครับเท่ากับว่านะครับวี่แววเราจะได้เห็นลัสมี่ซามูรีเนี่ยแล้วก็ฮิชามอายุสนะครับแล้วก็ไทบาริโบนะครับได้ผนึกกำลังเป็น3ภาษาในแดนบนนะครับขณะที่แดนกลางเนี่ยจะได้โอกาสของกาดี้คินด้านะครับได้ลงคุมเชิงแดนกลางบ้างนะครับทัศนะของคู่นี้นะครับจากสถิติที่เจอกันมานะครับเป็นทางฮังการีนะครับที่ทำได้ดีกว่านะครับพักหลังๆเนี่ยราคาบอลเปิดมาให้เจ้าถิ่นเป็นต่อนะครับมองแล้วไม่แพงนะครับเชื่อว่าเจ้าถิ่นเนี่ยเปิดบ้านบดเอาชนะได้นะครับวันนี้ฟันธงนะครับให้ฮังการีชนะที่ 2-1 ไม่ก็ 2-0 จัดไปคู่ต่อไปนะครับสวีเดนเปิดบ้านเจอกับเซอร์เบียนะครับคู่นี้จะลงเตะกันตอน 5 ทุ่มนะครับส่วน Head to Head ใน 4 นัดหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับเป็นทางฝั่งเซอร์เบียนะครับทำผลงานได้ดีกว่านะครับโดยเจ้าบ้านอย่างสวีเดนเนี่ยเอาชนะเซอร์เบียได้ 1 นัดนะครับและเซอร์เบียนะครับเอาชนะสวีเดนไปได้ 3 นัดนะครับโดยในนัดล่าสุดนะครับเซอร์เบียนะครับเอาชนะสวีเดนไปได้4-1นะครับส่วนแฮนดิแคปใน 4 นัดหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับสวีเดนเจ้าบ้านนะครับทำเงินจากเซอร์เบียได้ 1 นัดและเสียให้กับเซอร์เบียไป 3 นัดนะครับจบเกมสูงไป 2 จบเกมต่ำไป 2มาดูที่ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของเจ้าบ้านสวีเดนนะครับเอาชนะคู่แข่งได้ 3 นัดแพ้ไป 2 นัดนะครับนัดล่าสุดเนี่ยออกไปเยือนเดนมาร์กนะครับแพ้กับเดนมาร์กไป2-1ส่วนแฮนดิแคปใน 5 นัดหลังสุดของสวีเดนนะครับทำเงินจากคู่แข่งได้ 1 นัดเสียไป 4 นัดจบเกมสูงไป 2 จบเกมต่ำไป 2 จบเกมเจ๊าไป 1 นะครับมาดูที่ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของเซอร์เบียนะครับเอาชนะคู่แข่งได้ 1 นัดเสมอไป 1 นัดแพ้ไป 3 นัดนะครับนัดล่าสุดเนี่ยเซอร์เบียออกไปเยือนออสเตรียนะครับแพ้กับออสเตรียไป2-1ส่วนแฮนดิแคปใน 5 นัดหลังสุดของเซอร์เบียนะครับทำเงินจากคู่แข่งไม่ได้เลยนะครับจบเกมสูงไป 2 จบเกมต่ำไป 2 นะครับ ส่วนราคาแฮนดิแคปในค่ำคืนนี้ก่อนไหลราคาบนนะครับเปิดมาให้เสมอราคา 2 เปิดมาให้เจ้าบ้านสวีเดนเป็นต่ออยู่ที่0-0.5 นะครับสูงต่ำกำแพงราคาบนเปิดมาให้ 2.5-3 ราคา 2 เปิดมาให้ 2.5 นะครับส่วนสภาพความพร้อมของเจ้าบ้านสวีเดนนะครับของกุนซือยอนดาวโทมัสสันนะครับสภาพความพร้อมวันนี้นะครับจะไม่มีวิกตอร์เกียวเคเลสนะครับกองหน้าตัวเก่งจากสโมสรสปอร์ติ้งลิสบอนที่บาดเจ็บนะครับเช่นเดียวกับแนวรับ2รายอย่างรีสนุตวังควิดนะครับแล้วก็เอลิทสมิธนะครับด้านการจัดทัพนะครับจะมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับแผนมิดฟิลด์ตัวรุกเนี่ยวางเป็นเดยานคูรูเซฟกี้นะครับเอมิลฟอยเบิร์กนะครับแล้วก็แอนโทนีอีลังกานะครับคอยปั้นเกมร่วมกันนะครับสนับสนุนกองหน้าตัวเป้าอย่างอเล็กซานเดอร์อิซักนะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนอย่างเซอร์เบียเนี่ยภายใต้การนำทีมของดาเกนสตอยโควิดนะครับสภาพความพร้อมวันนี้นะครับพวกเขาจะเสียเนมันยามักซิมโมวิชนะครับที่บาดเจ็บนะครับนอกเหนือจากนี้นะครับพวกเขายังมีผู้เล่นนะครับวงบู๊หลายรายนะครับด้านการจัดทัพนะครับคาดว่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับแผนมิดฟิลด์เนี่ยวางเป็นอันติยาซีโควิดนะครับมิยัตกาเนโควิดนะครับและกัปตันทีมอย่างดูซานทาดิตเนี่ยคอยปั้นเกมร่วมกันนะครับสนับสนุนหัวหอกตัวเป้าอย่างอเล็กซานดรามิโตวิชนะครับทัศนะของคู่นี้นะครับเซอร์เบียเนี่ยน่าจะเน้นลองทีมมากกว่าผลการแข่งขันนะครับการเสียกองกลางไป1รายเนี่ยในเกมล่าสุดนะครับน่าจะทำให้กุนซือเนี่ยไม่เสี่ยงเดินเกมนะครับต่างกับสวีเดนนะครับที่ไม่มีคิวสำคัญลงเตะนะครับอีกทั้งเรียกตัวผู้เล่นที่ดีที่สุดในเกมนี้นะครับและเล่นในถิ่นตัวเองนะครับเรื่องความได้เปรียบเนี่ยมีมากแน่นอนนะครับนัดนี้ต่อที่สวีเดนเนี่ยเปิดลังเอาชนะได้นะครับวันนี้นะครับฟันธงให้สวีเดนชนะที่ 2-0 จัดไปคู่ต่อไปนะครับโปรตุเกสเปิดบ้านเจอกับโครเอเชียนะครับคู่นี้จะลงเตะกันตอน 5:45 นะครับส่วน Head to Head ใน 5 นัดหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับเป็นทางฝั่งเจ้าบ้านโปรตุเกสนะครับทำผลงานที่ดีกว่าเยอะนะครับเอาชนะโครเอเชียไปได้3นัดเสมอกันไป2นัดนะครับโดยในนัดล่าสุดเนี่ยโปรตุเกสนะครับออกไปเยือนโครเอเชียนะครับเอาชนะได้3-2 ส่วนแฮนดิแคปใน 5 นัดหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับโปรตุเกสนะครับทำเงินจากโครเอเชียได้3นัดเสียไป1นัดเจ้าไป1นัดจบเกมสูงไป2จบเกมต่ำไป3มาดูที่ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของเจ้าบ้านโปรตุเกสนะครับเอาชนะคู่แข่งได้4นัดแพ้ไป1นัดนะครับนัดล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านเจอกับฟินแลนด์นะครับเอาชนะฟินแลนด์ได้4-2ส่วนแฮนดิแคปใน 5 นัดหลังสุดของโปรตุเกสนะครับทำเงินจากคู่แข่งได้1นัดเสียไป3นัดเจ้าไป1นัดจบเกมสูงไป2จบเกมต่ำไป3มาดูที่ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของทีมเยือนโครเอเชียนะครับเอาชนะคู่แข่งได้4นัดเสมอไป1นัดนะครับนัดล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านเจอกับนอร์ทมาซิโดเนียนะครับเอาชนะนอร์ทมาซิโดเนียได้ 3-0 ส่วนแฮนดิแคปใน 5 นัดหลังสุดของโครเอเชียนะครับทำเงินจากคู่แข่งได้2นัดเสียไป3นัดจบเกมสูงไป2จบเกมต่ำไป3ส่วนราคาแฮนดิแคปในค่ำคืนนี้ก่อนไหลราคาบนนะครับเปิดมาให้เจ้าบ้านโปรตุเกสเป็นต่ออยู่ที่ 0.5-1 ราคา2เปิดมาให้1ลูกนะครับสูงต่ำกำแพงราคาบนเปิดมาให้ 2.5 ราคา2เปิดมาให้2-2.5 นะครับส่วนสภาพความพร้อมของเจ้าบ้านโปรตุเกสนะครับเตรียม rotation หลายจุดนะครับจากเกมชนะฟินแลนด์ไป 4-2 เพื่อทดสอบเป็นครั้งสุดท้ายก่อนลุยยูโร 2024 นะครับโดยจะส่งคริสเตียโนโรนัลโดนะครับหัวหอกกัปตันทีมลงเป็นตัวจริงนะครับรวมถึงเดียโก้คาร์ลอสนะครับเบร์นาโดซิวาบูโน่แฟร์นันเดสแล้วก็เดียโก้ดาโรนะครับกลับมาเป็นตัวจริงทั้งหมดนะครับประสานงานร่วมกันนะครับทั้งชาวคันเซโลลูเบนดิอาสแล้วก็ลาฟาเอเลเอานะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนโครเอเชียนะครับเตรียมสลับนักเตะนะครับจากนัดที่ถล่มนอร์ทมาซิโดเนียไป 3-0 เช่นกันนะครับแต่ยังคงใช้แกนหลักนะครับอย่างอีวานปริสิตนะครับมาเตโอโควาชิตนะครับแล้วก็อันเดียสคามาลิตนะครับลงสนามต่อเนื่องนะครับส่วนผู้เล่นรายอื่นเนี่ยอย่างยอชโกควาดิโอนะครับที่ไม่มีชื่อในเกมที่แล้วนะครับจากฟิตกลับมาเป็น 11 ตัวจริงนะครับขณะที่เสือเฒ่าอย่างลูก้าโมดิตเนี่ยอาจจะต้องนั่งเป็นสำรองไปก่อนนะครับทัศนะของคู่นี้นะครับการเจอกับโครเอเชียนะครับแม้ชื่อชั้นผู้เล่นทางฝั่งโปรตุเกสเนี่ยจะเหนือกว่านะครับแต่มองในแง่ความเข้าขานะครับและความลงตัวของทีมเนี่ยทางฝั่งโครเอเชียนะครับพิสูจน์ให้เห็นมาโดยตลอดนะครับอีกทั้งยามเจอกับทีมใหญ่ทางฝั่งโครเอเชียเนี่ยมักจะโชว์ฟอร์มออกมาได้ดีนะครับกับเกมที่เหมือนจะเป็นการทดลองแท็กติกนะครับและตัวผู้เล่นนะครับด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับบอลเนี่ยน่าจะออกหน้าเสมอกันมากกว่านะครับวันนี้ฟันธงนะครับรองไปที่โครเอเชียเสมอกันที่ 2-2 จัดไปคู่ต่อไปนะครับเดนมาร์กเปิดบ้านเจอกับนอร์เวย์นะครับคู่นี้จะลงเตะกันตอนเที่ยงคืนครึ่งนะครับส่วน Head to Head ใน 5 นัดหลังสุดนะครับเป็นทางฝั่งเจ้าบ้านเดนมาร์กนะครับทำผลงานได้ดีกว่านะครับเอาชนะนอร์เวย์ไปได้ 3 นัดเสมอไป 2 นัดนะครับโดยในนัดล่าสุดเนี่ยเดนมาร์กนะครับเปิดบ้านเอาชนะนอร์เวย์ได้2-1 ส่วนแฮนดิแคปที่ทั้งคู่เจอกันนะครับเดนมาร์กนะครับทำเงินจากนอร์เวย์ได้ 3 นัดจบเกมสูงไป 1 จบเกมต่ำไป 2มาดูที่ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของเจ้าบ้านเดนมาร์กนะครับเอาชนะคู่แข่งได้ 3 นัดเสมอไป 1 นัดแพ้ไป 1 นัดนะครับนัดล่าสุดเนี่ยเดนมาร์กเปิดบ้านเอาชนะสวีเดนได้2-1 ส่วนแฮนดิแคปใน 5 นัดหลังสุดของเดนมาร์กนะครับทำเงินจากคู่แข่งได้ 1 นัดเสียไป 4 นัดจบเกมสูงไป 2 จบเกมต่ำไป 3มาดูที่ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของทีมเยือนนอร์เวย์นะครับเอาชนะคู่แข่งได้ 2 นัดเสมอไป 2 นัดแพ้ไป 1 นัดนะครับนัดล่าสุดเนี่ยนอร์เวย์นะครับเปิดบ้านเอาชนะโคโซโวได้ 3-0 ส่วนแฮนดิแคปใน 5 นัดหลังสุดของนอร์เวย์นะครับทำเงินจากคู่แข่งได้ 2 นัดเสียไป 3 นัดจบเกมสูงไป 3 จบเกมต่ำไป 2ส่วนราคาแฮนดิแคปในค่ำคืนนี้ก่อนไหลราคาบนนะครับเปิดมาให้เจ้าบ้านเดนมาร์กเป็นต่ออยู่ที่0-0.5 ราคา 2 เปิดมาให้ 0.5 นะครับสูงต่ำกำแพงราคาบนเปิดมาให้ 2.5 ราคา 2 เปิดมาให้ 2-2.5 นะครับส่วนสภาพความพร้อมของเจ้าบ้านเดนมาร์กนะครับการจัดทัพเกมนี้เชื่อว่าได้เห็นเดนมาร์กเนี่ย rotation แน่นอนนะครับโดยเกมนี้นะครับลุ้นได้เห็นเมลเทนอายามันนะครับวิกตอร์คริสเตนเซนนะครับซิมอนเคียนะครับแล้วก็แคสเปอร์เดนเบิร์กนะครับออกสตาร์ทในเกมนี้นะครับรวมไปถึงเฟรเดริกรอนโนนะครับที่จะได้ลงยืนเป็นผู้รักษาประตูนะครับก่อนแคสเปอร์ชไมเคิลนะครับนายทวารตัวเก่าของทีมนะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนนอร์เวย์นะครับพวกเขาเพิ่งเสียเดวิดมอยเลอร์นะครับที่ถูกเปลี่ยนตัวออกไปตั้งแต่ต้นเกมนะครับหลังได้รับอาการบาดเจ็บนะครับล่าสุดเนี่ยเกมนี้จะได้เห็นยูเลียนอาเยอร์สันนะครับยืนเป็นเซนเตอร์ตัวซ้ายนะครับส่วนแกนหลักของทีมเนี่ยเชื่อว่าลงพร้อมหน้าพร้อมตาแน่นอนนะครับได้เห็นมาร์ตินโอเดการ์ดซานเดอร์เบิร์กนะครับออสการ์บ๊อบแล้วก็เออร์ลิงฮาลันนะครับซุปเปอร์สตาร์ของทีมนะครับนำทัพในเกมนี้นะครับ ทัศนะของคู่นี้นะครับทางฝั่งนอร์เวย์เนี่ยจะมีตัวชูโรงนะก็คือมาตินโอเดกาดนะครับและก็เออร์ลิงฮาลันนะครับลงนำทัพนะครับก็น่าจะสร้างปัญหาให้กับเดนมาร์กได้นะครับส่วนทางฝั่งเดนมาร์กเนี่ยต้องเล่นแบบ play safe นะเพื่อไม่ให้เกิดอาการบาดเจ็บก่อนศึกใหญ่นะครับโอกาสเนี่ยที่จะออกหน้าเสมอนะครับยังมองว่ามีสูงนะครับวันนี้ฟันธงนะครับรองไปที่นอร์เวย์เสมอกันที่ 1-1 จัดไปคู่ต่อไปนะครับเบลเยียมเปิดบ้านเจอกับลักเซมเบิร์กนะครับคู่นี้จะลงเตะกันตอน 1:00 นนะครับส่วน Head to Head ของคู่นี้นะครับเจอกันมา 2 นัดนะครับและเป็นทางฝั่งเจ้าบ้านเบลเยียมนะครับเอาชนะไปได้ 1 นัดเสมอไป 1 นัดนะครับโดยในนัดล่าสุดเนี่ยเบลเยียมนะครับเปิดบ้านเอาชนะลักเซมเบิร์กไปได้5-1นะครับส่วนแฮนดิแคปใน 2 นัดหลังสุดนะครับเบลเยียมนะครับทำเงินจากลักเซมเบิร์กได้ 1 นัดเสียไป 1 นัดจบเกมสูงไป 1 จบเกมต่ำไป 1 นะครับมาดูที่ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของเจ้าบ้านเบลเยียมนะครับเอาชนะคู่แข่งได้ 3 นัดเสมอไป 2 นัดนะครับนัดล่าสุดเนี่ยเบลเยียมนะครับเปิดบ้านเอาชนะมอนเตเนโกได้ 2-0 ส่วนแฮนดิแคปใน 5 นัดหลังสุดของเบลเยียมนะครับทำเงินจากคู่แข่งได้ 4 นัดเสียไป 1 นัดจบเกมสูงไป 2 จบเกมต่ำไป 3 มาดูที่ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของทีมเยือนลักเซมเบิร์กนะครับเอาชนะคู่แข่งได้ 3 นัดแพ้ไป 2 นัดนะครับนัดล่าสุดเนี่ยลักเซมเบิร์กนะครับออกไปเยือนฝรั่งเศสแพ้ฝรั่งเศสไป 3-0 ส่วนแฮนดิแคปใน 5 นัดหลังสุดของลักเซมเบิร์กนะครับทำเงินจากคู่แข่งได้ 3 นัดเสียไป 2 นัดจบเกมสูงไป 2 จบเกมต่ำไป 3 ส่วนราคาแฮนดิแคปในค่ำคืนนี้ก่อนไหลราคาบนนะครับเปิดมาให้เบลเยียมเป็นต่ออยู่ที่ 2.5-3 นะครับสูงต่ำกำแพงเปิดมาให้ 3.5 นะครับส่วนสภาพความพร้อมของเจ้าบ้านเบลเยียมนะครับของกุนซือโดมิเนโกเดเดสโกนะครับเพิ่งจะเปิดรังเอาชนะมอนเตเนโกไปได้ 2-0 นะครับสำหรับความพร้อมของทีมนะครับไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามานะครับคาดว่าเดเซสโกเนี่ยเตรียมวางหมากในระบบการเล่น 4-2-3-1 นะครับโดยมีเลอันโดทอสซานะครับออกสตาร์ทยืนเป็นหน้าเป้าล่าสกอร์และจะใช้เจเรมี่โดกูเควินเดอะบอยนะครับกับยานิดการาสโกนะครับเป็น3ประสานกลางรุกคอยสร้างสรรค์โอกาสนะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนลักเซมเบิร์กนะครับของกุนซือลุคโฮสนะครับเพิ่งจะบุกไปพ่ายฝรั่งเศส 3-0 สำหรับความพร้อมของเกมในวันนี้นะครับจะไร้เงาฟอเรียงบอเน่นะครับแข้งเดี้ยงนะครับที่ถอนตัวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะขณะที่ขุมกำลังหลักรายอื่นๆเนี่ยอยู่กันครบนะครับคาดว่าโฮสนะครับเตรียมจัดทัพในระบบการเล่น 4-5-1 นะครับโดยมีกอสันโรดริเกสออกสตาร์ทยืนเป็นหน้าเป้าและใช้คริสโตเฟอร์มาตินนะครับปักหลักคุมเชิงจากแดนกลางนะครับทัศนะของคู่นี้นะครับเรทราคาเนี่ยเปิดมาให้เจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่อนะครับก็ว่ากันตามเกรดบอลนะครับยังเหนือกว่าเยอะนะครับสำหรับทัพเบลเยียมนะครับฝั่งลักเซมเบิร์กเนี่ยมองแล้วยังไงก็ต้านไม่ไหวนะครับวันนี้เชื่อว่าพุนแน่นอนนะครับเกมนี้นะครับซ้อมทีมแน่ๆนะครับปีศาจแดงดำของยุโรปเนี่ยมั่นใจว่านะครับเอาชนะได้อย่างแน่นอนนะครับวันนี้ฟันธงนะครับให้เบลเยียมชนะที่ 3-0 จัดไป คู่ต่อไปนะครับสเปนเปิดบ้านเจอกับไอร์แลนด์เหนือคู่นี้จะลงเตะกันตอน 2:30 นนะครับ ส่วน Head to Head ของคู่นี้นะครับเจอกันมา 4 นัดนะครับและสเปนเนี่ยทำผลงานได้ดีกว่านิดหน่อยนะครับเอาชนะไอร์แลนด์เหนือนะครับไปได้ 2 นัดเสมอกันไป 1 นัดนะครับและไอร์แลนด์เหนือนะครับเอาชนะสเปนไปได้ 1 นัดนะครับโดยในนัดล่าสุดเนี่ยต้องย้อนไปไกลถึงปี 2007 นะครับที่สเปนเปิดบ้านเอาชนะไอร์แลนด์เหนือได้ 1-0 ส่วนแฮนดิแคปของคู่นี้นะครับเป็นไอร์แลนด์เหนือนะครับที่ทำเงินไปได้ 2 นัด มาดูที่ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของเจ้าบ้านสเปนนะครับเอาชนะคู่แข่งได้ 3 นัดเสมอไป 1 นัดแพ้ไป 1 นัดนะครับนัดล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านเอาชนะอันดอร่าได้5-0 ส่วนแฮนดิแคปใน 5 นัดหลังสุดของสเปนนะครับทำเงินจากคู่แข่งได้ 1 นัดเสียไป 4 นัดจบเกมสูงไป 4 จบเกมต่ำไป 1 นะครับ มาดูที่ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของทีมเยือนไอร์แลนด์เหนือนะครับเอาชนะคู่แข่งได้ 2 นัดเสมอไป 1 นัดแพ้ไป 2 นัดนะครับนัดล่าสุดเนี่ยไอร์แลนด์เหนือนะครับออกไปเยือนสกอตแลนด์เอาชนะสกอตแลนด์ได้ 1-0 ส่วนแฮนดิแคปใน 5 นัดหลังสุดของไอร์แลนด์เหนือนะครับทำเงินจากคู่แข่งได้ 3 นัดเสียไป 2 นัดจบเกมสูงไป 1 จบเกมต่ำไป 4 นะครับ ส่วนราคาแฮนดิแคปในค่ำคืนนี้ก่อนไหลราคาบนนะครับเปิดมาให้เจ้าบ้านสเปนเป็นต่ออยู่ที่ 2.5 ราคา 2 เปิดมาให้2-2.5 นะครับสูงต่ำกำแพงราคาบนเปิดมาให้ 3.5 ราคา 2 เปิดมาให้3-3.5 นะครับส่วนสภาพความพร้อมเจ้าบ้านสเปนของกุนซือหลุยเดลาฟูเอนเต้นะครับเพิ่งจะอุ่นเครื่องไล่ถล่มอันดอร่าไป5-0สำหรับความพร้อมของทีมเนี่ยไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามานะครับแน่นอนว่าขุมกำลังทั้งหมดอยู่กันครบคาดว่าเดลาฟูเอนเต้นะครับเตรียมวางหมากในระบบการเล่น 4-3-3 โดยมีเฟรานตอเรส มิเกลโอยาซาบาลกับแดนนี่โอโมนะครับเป็น3ประสานแดนหน้านะครับและจะใช้มาตินซูบิเมนดี้นะครับรับจ็อบเป็นกลางรับนะครับคอยตัดเกมลุกของคู่แข่งอยู่ด้านหลังนะครับทัศนะของคู่นี้นะครับกับเรทที่เปิดมาให้นะครับเจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่อนะครับมองมุมไหนนะครับทัพกระทิงดุสเปนเนี่ยยังเหนือกว่าเยอะนะครับรวมไปถึงสถิติดวลกันนะครับก็ยังดีกว่าเยอะนะครับได้เปรียบทุกทางเลยนะครับขอวัดบอลต่อดีกว่านะครับหากกดไว้เร็วเนี่ยเม็ดแรกมาไวเชื่อว่าไหลยาวแน่นอนนะสำหรับคู่นี้นะครับฟันธงให้สเปนชนะที่ 3-0 จัดไปคู่สุดท้ายในศึกกระชับมิตรทีมชาตินะครับเป็นคู่ระหว่างเม็กซิโกเปิดบ้านเจอกับบราซิลนะครับคู่นี้จะลงเตะกันตอน 7:30 นนะครับส่วน Head to Head ของคู่นี้นะครับต้องบอกว่าทีมเยือนอย่างบราซิลเนี่ยทำผลงานได้ดีกว่านะครับโดยทางฝั่งเจ้าบ้านเม็กซิโกนะครับเอาชนะบราซิลได้1นัดเสมอไป1นัดนะครับและบราซิลนะครับเอาชนะเม็กซิโกไปได้3นัดนะครับโดยในนัดล่าสุดเนี่ยบราซิลนะครับเปิดบ้านเอาชนะเม็กซิโกไปได้ 2-0 ส่วนแฮนดิแคปใน5นัดหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับเม็กซิโกนะครับทำเงินจากบราซิลได้2นัดเสียไป3นัดจบเกมต่ำไป5นะครับมาดูที่ฟอร์ม5นัดหลังสุดของเจ้าบ้านเม็กซิโกนะครับเอาชนะคู่แข่งได้2นัดแพ้ไป3นัดนะครับนัดล่าสุดนะครับเม็กซิโกเปิดบ้านเจอกับอุรุกวัยนะครับแพ้กับอุรุกวัยไป 4-0 ส่วนแฮนดิแคปใน5นัดหลังสุดของเม็กซิโกนะครับทำเงินจากคู่แข่งได้1นัดเสียไป4นัดจบเกมสูงไป3จบเกมต่ำไป2มาดูที่ฟอร์ม5นัดหลังสุดของทีมเยือนบราซิลนะครับเอาชนะคู่แข่งได้1นัดเสมอไป1นัดแพ้ไป3นัดนะครับนัดล่าสุดนะครับบราซิลออกไปเยือนสเปนนะครับเสมอกับสเปนไป 3 ส่วนแฮนดิแคปใน 5 นัดหลังสุดของบราซิลนะครับทำเงินจากคู่แข่งได้ 2 นัดเสียไป 3 นัดจบเกมสูงไป 2 จบเกมต่ำไป 3 ส่วนราคาแฮนดิแคปในค่ำคืนนี้ก่อนไหลราคาบนนะครับเปิดมาให้บราซิลเป็นต่ออยู่ที่ 1 ลูกราคา 2 เปิดมาให้ 0.5-1 นะครับสูงต่ำกำแพงราคาบนเปิดมาให้ 2.5 ราคา 2 เปิดมาให้ 2.5-3 นะครับส่วนสภาพความพร้อมนะครับเม็กซิโกเนี่ยนายใหญ่อย่างไมเม่โลซาโน่นะครับเกมนี้นะครับเรียกตัวนักเตะหน้าเดิมๆกลับมาลงสนามอีกครั้งนะครับตามแผน 4-2-3-1 นะครับแนวรับนะครับจะใช้เป็นวิกตอร์อัลฟอนโซนะครับและจะใช้เคซุสออสโลโก้นะครับคุมแผนหลังเช่นเดิมนะครับและแดนกลางเนี่ยมีเอสสันอัลวาเรสนะครับกับแฟร์นานเบลทานนะครับปั้นเกมลุกคู่กันนะครับส่วนแนวลุกเนี่ยจะใช้เป็นอเล็กซิสเบกานะครับนำทัพสร้างสรรค์เกมนะครับส่วนหน้าเป้านะครับวางซานติเอโกคิมิเนสนะครับเป็นตัวทีเด็ดนะครับส่วนทางด้านฝั่งบราซิลนะครับกุนซืออย่างดาริวันจูเนียร์นะครับเกมนี้เรียกตัวผู้เล่นฟอร์มที่ดีที่สุดนะครับมาติดเกือบทุกรายนะครับขณะที่เนย์มาร์เนี่ยยังไม่มีชื่อใน 11 ตัวจริงนะครับและแนวรับวันนี้นะครับจะวางเป็นอังแดมิลินเตานะครับกับมาควินยอสคุมแผนหลังคู่กันนะครับส่วนแดนกลางเนี่ยใช้เป็นลูโน่กิมาไลนะครับห้องเครื่องจากนิวคาสเซิลนะครับปั้นเกมคู่กับดักลาสลุยนะครับขณะที่แนวรุกเนี่ยจัดเต็มนะครับนำโดยลูคัสปาเกต้านะครับและวางโรดิโก้นะครับค้ำหน้าเป้านะครับทัศนะของคู่นี้นะครับด้านเม็กซิโกเนี่ยผลงานที่ผ่านมาครับทำให้เห็นว่าพวกเขาเองนะครับก็ไล่ต้อนคู่แข่งได้สบายๆเช่นกันนะครับส่วนทางฝั่งบราซิลนะครับยุคนี้นะครับทีมเนี่ยมีคมเขี้ยวนะครับเอาชนะมาแล้ว2เกมติดนะครับแถมยังไม่แพ้ใครเลยตลอด5เกมหลังนะครับจากสถิติที่เจอกันมานั้นนะครับเป็นบราซิลนะครับที่ข่มอยู่ตลอดนะครับราคาบอลเนี่ยเปิดมาบราซิลนะครับเป็นต่อนะครับมองแล้วก็ไม่แพงนะครับเชื่อว่าทัพแซมบ้านะครับจะบดเอาชนะได้อย่างแน่นอนนะครับวันนี้ฟันธงนะครับให้บราซิลชนะที่ 2-0 จัดไป แล้วก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับในการวิเคราะห์บอลวันนี้นะครับวันเสาร์ที่ 8 มิถุนายนนะครับโดยผมทีเด็ดทอมมี่นะครับวันนี้นะครับจัดมาให้พี่ๆ7คู่นะครับชอบคู่ไหนนะครับตามมาได้เลยนะครับและสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับที่สนใจอยากเข้าร่วมครอบครัวเดียวกันนะครับเข้าไปในแอปสีเขียวใส่แอดนำหน้าพิมพ์ L 3ตัว 73 ตัวนะครับหรือสแกน QR code ที่หน้าจอนะครับหรือพี่ๆท่านใดนะครับที่แอดไม่เป็นนะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับพี่ๆท่านใดนะครับที่ชอบให้ผมทำคลิปแบบนี้ออกมาบ่อยๆนะครับก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับและส่วนวันนี้นะครับผมทีเด็ดทอมมี่นะครับต้องขอลาพี่ๆกันไปก่อนแล้วนะครับขอให้พี่ๆมีความสุขเชียร์บอลกันให้สนุกนะครับและพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ